เห็นปะ นอนคนเดียวยังแทบไม่มีที่เลย
มันนอนได้
ฉันว่ามันไม่น่านอนสองคนได้นะ
อย่าเวอร์ได้ป้าคุณหนูเล เตียงมันก็ ไม่ได้เล็กขนาดนั้นซะหน่อย นอนสบาย ใหญ่
ฉันไม่นอนห้องแฟงก็ได้ จะมาเบียดกันทำไม
มีหวังนะ ได้โดนด่าทั้งแกทั้งเราแน่ รายนั้นน่ะห่วงความเป็นส่วนตัวจะตาย นั่ง นั่ง นี่เห็นปะ ก็นั่งได้
ก็มันเบียดไง
เอาลองนอนดูดิ ลองนอนดิ
เห็นปะ นอนคนเดียวยังแทบไม่มีที่เลย
มันนอนได้ เราว่ามันแคบไปจริงๆอะ เดี๋ยวเราไปนอนโซฟาแกก็นอนเตียงไป จะได้ไม่ต้องกวนแฟรงค์มัน
ฉันจะอยู่กับเธอ